คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาตามเลขอาจารย์สมศักดิ์นะครับ เลขอาจารย์สมศักดิ์งวดก่อนนะครับ เข้าเต็มๆเลยนะครับ คุณผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาตามเลขอาจารย์สมศักดิ์นะครับ เพื่อที่จะมาที่วัดป่าพลานเพชรนะครับงวดก่อนเขียนให้4ตัวเข้าเต็มๆเลยนะครับทะเบียนรถงวดนี้จะเป็นตัวไหนอะไรยังไงนะครับ เราไปคุยสนทนาเลขอาจารย์สมศักดิ์นะครับอ่ะตามไปดูกันครับ สวัสดีครับอาจารย์ศักดิ์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอาจารย์
วันนี้ก็มาเจออาจารย์ศักดิ์อีกแล้วนะครับงวดก่อนนี้ก็เต็มเต็ม งวดนี้ก็ตามถึงที่เลย เป็นยังไงงวดที่ผ่านมาได้เยอะไหม
ได้350,000ครับ
350,000
ครับผม
ก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านั้นถูก500,000ครับถูกสามงวดติดต่อครับ
3งวดติดต่อกันเลย
ครับ
งวด4224
งวด4224ครับ350,000ครับงวดที่ผ่านมา
อืม
ครับ
350,000
350,000ครับ
ฝันดีอีกหรือยังเนาะค่ะ
ฝันได้นะครับ
ฝันได้แล้ว
ครับ
อืม
ฝันว่ายังไงนะครับ
ฝันในหลวงพ่อเพชรแกไปหาครับ หลวงพ่อเพชรไปให้เอาวัตถุมงคลของท่านครับเข้ากรอบทอง ก็เลยแกะออกมามันมีหมายเลขครับ หมายเลขไอ้8751
8751
ครับดันเบอร์กล่องจะเป็น8751ครับ
อืม
แต่ชุดนี้ผมก็ มั่นใจนะครับเพราะว่าตามที่หลวงพ่อไปจดให้นะครับ มันก็เข้า3 งวดติดนะครับ3 งวดติดต่อกันนะครับ
อืม
งวดนี้ก็คิดว่ามั่นใจ 1,000,000% นะครับ
อืม
มั่นใจ 1,000,000% เลยบอก
ครับคิดว่ามั่นใจ 1,000,000% นะครับ
มันงวดที่ผ่านมามั่นใจมาก
มั่นใจมากครับงวดนี้ก็มั่นใจมากครับ
ค่ะ แล้วก็ซื้อเป็นกระสอบด้วยเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะ 4224
งวดที่แล้ว3 กระสอบใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
งวดนี้หนักเหมือนกันครับ
วันนี้รักเหมือนกัน
ครับงวดนี้หนักเหมือนกันครับ ก็ตัวที่ชอบมากๆก็75ครับ
75ชอบมาก
ชอบมากๆตัวที่เล่นหนักครับที่หนักๆแต่ หวยหลวงปู่จดให้นะครับมันจะ4 ตัวนะที่อยู่ในองค์พระนะ
ๆในฝันใช่ไหม
ครับในความฝันนะจะเป็นหวย4
โอ้
ตัวนะครับหวย4 ตัวจะมี8เลขมันจะเป็นแบบนี้ครับ
ลองเขียน
เอาเป็นแบบนี้เลย
เป็นแบบนี้เลย
จะเขียนแบบนี้นะครับ
อันนี้บังตัวเลขอีกหนึ่ง
บังตัวเลขอ๋อ
จะเขียนแบบนี้นะครับที่หลวงพ่อไปเขียนให้นะครับ
ค่ะ อืม อันนี้คือในฝันหลวงพ่อเพชรเขียนให้
ตัวนี้ ใช่ครับหลวงพ่อเพชรแกไปกับหลวงปู่สวงเลยครับ
ไปกับหลวงปู่สวงด้วย
อืม
ใช่ครับไปด้วยกันครับไปด้วยกันแกไปจดให้นะ
ไปกับหลวงปู่สวง อืม
จดให้บอก ถ้าถูกให้เอาพระนะไปเลี่ยมทอง ให้หน่อย
ถ้าถูกเอาพระไปเลี่ยมทอง
ครับ ครับเลี่ยมทอง
อันนี้คือปูไหนพูดคะ
หลวงพ่อเพชรครับ
หลวงพ่อเพชรพูดในฝัน
ครับ ครับในความฝันแล้วก็มาแกะดูดันเบอร์พระนะครับ
ค่ะ
ก็ตรงกันนะก็เป็น8751
ค่ะ
8751
ครับ 8751แล้วก็ไอตัวอะไรนะตัว92 ตัว92มันเป็นเบอร์ร้านทอง
8751 ค่ะ ค่ะ
เบอร์ร้านทอง
ครับตัว92จะเป็นเบอร์ร้านทองครับ มั่นใจมากครับ
มั่นใจมาก
มั่นใจมากเลยครับหวยตัวนี้
ค่ะมันงวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับมั่นใจเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ อันนี้คือเบอร์ร้านทองนี่คือเห็นเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเบอร์ร้านทองครับ
ในฝัน
เบอร์ร้านทองมันเป็น92ครับ
92 สองตัว
ครับร้านทอง ครับแต่ตัวนี้จะเป็นหลวงปู่จดให้นะครับ
อืม
8751ครับหลวง
ชัด
ปู่จดให้
สี่ตัวเลย
4ตัวครับแบบนี้ทุกงวด3งวดติดก็แบบนี้นะครับ
งวด42ก็สี่ตัวเนาะ
ครับงวด 42ก็4ตัว
จำได้อยู่ 4205
จั บคู่ครับแล้วแต่ดวงนะครับแล้วแต่ดวงครับจับคู่เอานะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่สี่ตัวเป็นหกตัว
ห้าสี่สี่
เรา
สี่ค่ะ
4 ตัวครับมันจะเป็น
สี่ตัว
ข้างล่างสองเป็นหกตัว
8751ครับ ตัวนี้จะเป็นเลขร้าน
ร้าน
อ๋อ
ทองครับตัว
ทอง
ค่ะ
นี้จะเป็นตัวเลขของร้านทอง92คือร้านทอง
ส่วนมากก็จะฝันได้สี่ตัวแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับฝันได้4ตัวแบบนี้นะครับ
ก็จะอยู่ในตำแหน่งแบบนี้เลย
ครับ ถูกทุกงวดนะครับ
ทุกงวดถูกทุกงวด
ทุกงวดนะครับหวย
ฝันเนาะจากฝันล้วนๆเลยเนาะ
ครับฝัน เข้าทุกงวด งวด42ก็ได้ผมได้350,000
350,000
ครับแฟนได้อีก300,000
โอ้ก็รวมกันเป็นเนาะ
รวมทั้งครอบครัวไม่ใช่เป็นล้านบอกค่ะ
ครับ เหยียบล้านนะครับรวมทั้ง
ค่ะ
เหยียบล้าน
ครอบครัว
โอ
เลย
ครับ
้
อันนี้คือจากฝันเนาะ
ลอง
จากความฝันนะคะ
อาจารย์ลอง
จากความฝัน
จับให้หน่อยว่าจะจับเล่นแบบไหน
ชอบตัวไหนคะ
ถ้าจับล่ะคะ
ถ้าจับ
คัดยังไงครับผมเล่นทุกตัวครับ
ทุกตัว
เล่นทุกตัว เล่นแบบไหนนะอาจารย์
ผมเล่น
แบบชอบที่สุดอะค่ะ
87
เอา87 อ๋อ87
ค่ะ
78
กลับด้วยนะ 87
ค่ะ
78
78 อย่างเงี้ยแล้วก็75
ค่ะค่ะ
57
57
57
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
71 17
17
อ๋อ
81 18แต่ตัวที่ผมเน้นมากที่สุด
ค่ะ
เน้น
875ครับ
ค่ะ
875
875สามตัวเลย
อ๋อ
สามตัวนะคะ
ที่ผมเน้นมากที่สุดคือ875ตัวนี้ผมคิดว่าเป็น2ตัวล่าง
87 สองตัวล่างอ๋อ
สองตัวล่าง 92
92นะคะสอง
92
92คิดว่าเป็น2ตัวล่างแต่ชุดนี้มันจะออก
ตัวล่าง
ในนี้หมดเลย
บนครับ
บน
ครับ
บน
น่าจะเป็นหวยบนครับ ชุดนี้แต่ผมเน้นหนัก875ครับตัวที่ผมเน้นนะครับ
ครับ คุณผู้ชมนะครับ
875ตัวนี้ผมจะซื้อเยอะ
ซื้อเยอะมากเลย
875กับ 75 757
75 57 ครับ75 57ซื้อเยอะนะครับ
ตัวที่เน้นด้วยเนาะสามตัวเนาะ
ครับ
ตัวที่เน้นที่ชอบนะคะ มาบนส่วนมากก็จะมาบนเนาะ
ครับเข้าครับคิดว่าเข้าอยู่ ครับ
ม มั่นใจไหมคะวันนี้
มั่นใจครับมั่นใจ
มั่นใจเนาะ
ครับมั่น
กับงวดที่แล้วนี่
กี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่มั่นใจงวดนี้เนี่ย
อันไหน มากกว่ากันคะ
อะไรนะครับ
มั่นใจเป็น100%เลยใช่ไหมเนี่ย
อย่าว่าร้อยครับ ล้านเปอร์เซ็นต์
มั่นใจ1,000,000%เลยโอ้โห
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
เหมือนงวดที่ผ่านมาก็มั่นใจมากเลยเนาะ
มั่นใจมากเหมือนกันครับ
มาจริงๆ4224เนาะ
งวดก่อนหลวงปู่สวงไปด้วยไหมหรือว่าไปแต่หลวงพ่อเพชร
ไป
ไปด้วยกันครับ
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันอ๋อ
ครับไปด้วยกัน
จำได้อยู่ว่าไปด้วยกันงวดนี้ก็ไปด้วยกันอีก
แต่งวดนี้
ครับวันนี้ก็ไปด้วยกันเหมือนกันครับ
เอาลองเล่าความฝันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฝันนะครับฝันว่าหลวงพ่อเพชรกับหลวงปู่ไปหา
ว่า
บอกว่าถ้าถูกหวยชุดนี้ ให้เอาวัตถุมงคลของท่านไปเลี่ยมทอง
เหลี่ยมทอง
ครับไปเลี่ยมทองพอผมไปถึงร้านทองนะครับ มันมีเลข 92
92
เลขในร้านทองมี92ครับ แต่ในองค์พระนะ องค์พระ ตรงกับหมายเลขในองค์พระตรงกับที่หลวงปู่จดให้ครับจะเป็น8751
8751
ครับตรงกันนะครับ
แล้วองค์นี้ยังอยู่ไหมองค์เลี่ยมทององค์ที่เอาไปยังอยู่ไหมตอนนี้องค์
อยู่ครับแต่อยู่ที่บ้าน
อยู่ในบ้านไม่ได้มา
อยู่ที่บ้าน
เสียงหลวงปู่ชัดเจนเลยครับ
ชัดเจนครับ
อ๋อ
หลวงปู่แกจดให้นะครับแกไปหาแกจะไปหาตลอดครับที่บ้าน อยู่ที่บ้านผมจะเป็นหน้าคลองของหลวงปู่สวงนะ
อืม
ครับ เครื่องไหว้หลวงปู่ หิ้งพระใหญ่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่จะเป็นหลวงปู่สวงกับหลวงพ่อเพชรอยู่ด้วยกัน จะไหว้ปู่ตลอดนะ
จ้ะ
ครับ
ครับ
ตัวนี้แหละมั่นใจครับมั่นใจ
ค่ะมั่นใจ
ครับมั่นใจ
ซื้อไว้เยอะหรือยังเนาะคะ
เยอะนะครับซื้อเยอะมากครับ
เป็นกระสอบไหมครับคนนี้
ไม่ผม ส่วนตัวผมชอบกลับกันนะ
ชอบตัวกลับ
ไม่ผมชอบกลับกัน
กลับกัน
ครับ
แบบไหนเนาะ
ผมชอบแบบกลับกัน
ชอบกลับกัน
กลับ
กลับ
กลับยังไงคะ เช่น อันนี้แอดไม่เข้าใจนะคะเราจะต้องถามด้วยแอดมิน
ยกกล้องขึ้นครับยกกล้องขึ้นสูง
ค่ะ
อ๋ออ๋อ
โอ้เดี๋ยวดูก่อนได้ไปหรือไม่ทัน
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
กลับ
อ๋อชอบกลับกัน
ค่ะ
อืม
เข้าใจนะคะ FC
ผมชอบเล่นแบบนี้
จ้า
ค่ะ
แต่ผม <laughs> ครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตาม
ค่ะ
FC ของขุมทรัพย์พญานาคและทุกช่องที่กำลังไลฟ์สดนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีโชคมีลาภถูกหวยชุดนี้ ช่วยกันมาสร้างพระอุโบสถนะครับ ของหลวงปู่สวงนะครับที่วัดป่าพระดาเพชรครับ
ค่ะเพราะว่าโบสถ์ก็ยังไม่เสร็จนะคะ
ครับพระอุโบสถก็ยังเสร็จเหมือนกันครับ
จ้ะ
ครับให้มาช่วยกันสร้างนะครับ
จ้ะ ก็ให้รับชมเป็นแนวทางนะคะเนาะ
ครับงวด
แนวทางนะครับเป็นแนวทาง
จากแนวทางนะคะ
เป็นแนวทาง
ครับ
เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ
ทางให้ FC นะคะ นะคะให้เป็นแนวทางในการ
คุณผู้ชมนะครับอาจารย์ศักดิ์นะครับเราก็
สร้างอุโบสถไปพร้อมๆกับวัดป่า
ปล่อยตัวเลขให้ FC แล้วเด้อนะครับคุณผู้ชมเนาะ
ของเรานะจ๊ะ
นะครับ
ค่ะ FC ที่ตามนะคะให้ตาม
อาจารย์ครับ FC ตามมีอะไรจะฝาก FC ไหมอาจารย์นะครับสุดท้ายแล้ว
ค่ะ อ่ะ
ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ
ค่ะก็อวยพรให้
ค่ะ
FC หน่อยค่ะ
ค่ะ
อวยพรให้ FC
ครับ
ค่ะ
อวยพรให้ FC หน่อยค่ะ
ก็เดี๋ยวก็ขออวยพรให้ FC ก่อนเนาะ
ก็ ขอนะครับขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกพระองค์นะครับ ขอดลบันดาลให้ FC ทุกท่านนะครับ จงมีอายุวรรณะสุขะพละลาภยศสรรเสริญ สติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มาลายสิ้นไปสาธุสาธุครับผม
สาธ
สาธุ
ุสาธุ
สาธุ
สาธุ
จ้
สาธุเฮงๆร
จ้า
า
วยๆสาธุ อยู่ที่โบเดอร์นะครับไทยทำ